Alice in Borderland ดูจบไปแล้วชอบตัวละครไหนที่สุดสำหรับผมก็ต้องตัวละครใหม่ อาจารย์ริวจินี่แหละครับ <laughs> ตัวละครเหี้ยอะไรจะอกหักได้ตั้งแต่ต้นยันจบ พาเมียเขาเข้าเกม แล้วก็พยายามจะฆ่าเขาเพื่อตัวเองจะได้สมความปรารถนา แต่ไปไปมาๆเฮ้ยเริ่มตกหลุมรักเขา แม่งจะแย่งเมียพระเอกมาเป็นเมียตัวเองดูจากทรงแล้วอะนะแหมชื่ออาจารย์อา มึงเป็นอาหวังไอ้เหี้ยเป็นตัวละครที่แบบแสดงดีมากๆเลยนะ ทั้ง character ท่าทาง สีหน้าแววตาทำให้คนดูเนี่ยโอ้โหรู้สึกหมั่นไส้ไอ้นี้ตั้งแต่ต้นยันจบเลย แถมมันเดินก็ไม่ได้ด้วย มึงชนะเกมมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหมั่นไส้จัดๆเลยนะสำหรับผมแล้วอะปูมลงปูมหลังก็ไม่น่าสงสารเลย แล้วมันก็มีฉากอกหักเยอะเลยนะ เริ่มตั้งแต่อลิสึได้เจอกับอุซังิครั้งแรกนี่มึงแม่งมองตาขวาง หลังจากนั้นก็รู้ว่าอุซังิท้องแล้ว มึงก็มองตาขวาง เป้าหมายคือฆ่าอุซังิฆ่าไม่ลง ตกหลุมรักสุดท้าย จะพาเขาไปตายจะดึงเขาตกน้ำไอ้เหี้ยตกน้ำวน แต่เห็นผัวเมียเขารักกันแบบเรียกกันอุซังิอุซังิอาริซึอาริซึกูไปตายคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหแม่งน่าสงสารชิบหาย เป็นตัวละครที่ชอบมากๆเลยนะริวจิ the แบกเลย MVP ซีซั่นนี้ถ้าไม่ได้ใส่มึงก็มาก็เรื่องราวก็คงอาจจะไม่มีอะไรอะเพื่อนๆชอบตัวละครไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย หลายๆคนก็คงจะเป็นน้องเรแหละ เรอี